ประโยคบอกความรู้สึกนะคะ วันนี้ครูเอามาฝากหลายประโยคเลยเก็บ save เอาไว้ก่อนแล้วมาย้อนอ่านตามนะคะ เวลาเราจะบอกความรู้สึกนะ เราจะใช้คำว่า I feel หรือ I am นะคะ For example, I feel tired ฉันเหนื่อย Exhausted เหนื่อยมาก Burnt out รู้สึกหมดไฟ I'm worried ฉันเป็นกังวล I feel nervous ฉันรู้สึกประหม่า I feel grateful ฉันรู้สึกซาบซึ้งมากเลย I'm honored ฉันรู้สึกเป็นเกียรติ I'm shocked ตกใจ Stress เครียด Eager กระตือรือร้นอ่ะ แล้วครูเอาประโยคให้กำลังใจมาฝากอีก 4 ประโยคนะคะ Keep it up สู้ๆต่อไปนะ Stay strong เข้มแข็งเข้าไว้ Hang in there อดทนไว้ก่อนนะ Come on, you can do it ฉันเชื่อว่าคุณทำได้ อยากเรียนรู้ฝึกพูดภาษาอังกฤษ และสนใจงาน training องค์กรสามารถติดต่อครูคาร่าได้ที่หน้าโปรไฟล์เลยนะคะ หรือสนใจหนังสือคลาสเรียนก็ทักเข้าหาครูได้เลยนะคะ กดติดตามไว้แล้วมาเจอสาระดีๆแบบนี้ค่ะ